สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะหมีอยู่กับพี่เสกสรร สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ่อ ที่ที่บ้านพี่เสกสรรนะคะ ตอนนี้เราอยู่จังหวัดพิษณุโลก แล้วก็พี่เสกสรรอ่าได้ซื้ออุปกรณ์อย่างเดียว
ใช่ครับ
กับหมีภูนะคะแล้ว
ใช่ครับ
แล้ววันนี้หมีก็มาแนะนำเรื่องการติดตั้งการใช้งานอุปกรณ์ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ
ครับ
แล้วก็อะไรที่ว่าถึงให้เลือกการตัดสินใจว่าอ้าวตกลงนะ
<laughs>
เลือกซื้อกับหมีภูนี่แหละ
อ๋อ
ค่ะ
ก็คือเอ่อบริการดี
ค่ะ
ติดต่อง่ายครับแล้วก็ราคาไม่แพง
ค่ะ
มีบริการหลังการขาย
ใช
ครับแล้วก็สนใจถามตอบข้อสงสัยตลอดเวลา
่ ใช่ค่ะ
อ่าฮะ
ก็คือพี่ทำสากันเอง
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ก็ซื้อของอย่างเดียว แต่เราก็
ใช่ครับ มาบริการให้ใช่ใช่
คุยกันตั้งตั้งแต่เริ่มต้นเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ว่าสระควรใช้อะไรบ้างนะคะวางสเปค
ใช่ใช่ ใช่
นะคะ แล้วแล้วก็วันนี้ก็เอาอุปกรณ์มาส่งให้
ใช่ครับใช่
แล้วก็มาบอกเบื้องต้นแล้วหลังจากนั้นก็รอแค่ว่าพี่เสกสรรจะเติมน้ำ
ใช่ ครับ
แล้วก็ติดตั้งถึงตรงนั้นก็มาดูว่า
เช็คระบบอีกทีหนึ่งครับ
อ่าเช็คระบบอีกทีหนึ่งว่าเป็นยังไงบ้าง
ครับทางมีผู้ก็ก็จะแนะนำแล้วก็ติดตามดูแลให้ตลอดอ่าฮะสมมุติถ้ามีปัญหาอะไรทางมีผู้บอกว่าเดี๋ยวจะติดต่อให้ได้เรื่อยๆจนกว่าเออแบบว่า
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ทิ้งสระเลย
มัน อ่าใช่จนกว่าจะ
<laughs> ค่ะ
ไม่มีปัญหาแหละครับผม
ค่ะ ระยะทางมีปัญหาไหมคะ
โอ้ไกล ไกลพอสมควรครับอ่าครับผมทางมีภูก็มาบริการให้ถึงที่เลยครับ
พิษณุโลก <laughs> ค่ะ ค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณครับครับครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ถ้างั้นก็ขอกดไลค์หน่อยค่ะ
ครับผมเยี่ยมมากครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับหมีภูค่ะ ก็คือว่าไกลๆไปหมดไม่ต้องห่วงกังวลเรื่องระยะทางนะคะ
ใช่ครับ
พี่เสกสรรนะคะ เป็นกระบอกเสียงหนึ่งเสียงแล้วว่าหมีไปทั่วจริงๆ แล้วก็ราคาไม่แพงอย่างที่คิด
ใช่ครับ ไม่แพงบริการถึงที่ครับ
ค่ะได้ค่ะ
ครับครับ
ฝากไว้ด้วยค่ะหมีภูค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ